สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 กันนะครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 44 บาท 10 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้คือ ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 10 สตางค์นั่นเองครับส่วนยางพาราชนิดอื่นๆก็ราคาปรับขึ้นบวกลบก็ไม่เกิน 3-5 บาทในแต่ละพื้นที่นะครับเพราะนี่คือราคากลางนั่นเองครับมาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 45 บาท 3 สตางค์นะครับสำหรับราคาวันนี้ปรับลดลง 28 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 47 บาท 35 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 34 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% 39 บาทวันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สด 18 บาท 96 สตางค์ราคาทรงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 21 บาท 45 สตางค์ราคายังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 23 บาท 76 สตางค์ราคายังทรงตัวนะครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท 85 สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับก็ถือว่ายังทรงๆสำหรับราคายางพาราของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ